สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้มุกก็จะมาพูดถึงข้อดีของการหาแม่บ้านจากบริษัทจัดหางานแม่บ้านดีดีเซอร์วิสของเรานะคะหนึ่งเลยนะคะ ทางเรามีการคัดกรองประวัติคนงานให้ก่อนเริ่มงานทุกครั้งนะคะสองมีบริการที่หลากหลายนะคะ นอกเหนือจากการหาแม่บ้านแล้ว ทางเราก็ยังมีให้บริการหาพี่เลี้ยงน้อง คนดูแลผู้สูงอายุ หรือแม้แต่แรงงานกรรมกรอื่นๆอีกมากมายนะคะ สามารถรองรับความต้องการได้หลากหลายประเภทเลย สาม รับประกันความพึงพอใจนายจ้างสามารถเปลี่ยนตัวแม่บ้านได้หากแม่บ้านที่ส่งไปไม่ตรงกับความต้องการของนายจ้าง พร้อมทางเรายังมีการรับประกันให้ในสัญญาอีกด้วยค่ะ สี่ ให้คำปรึกษาฟรี ทางเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำเกี่ยวกับแม่บ้านที่เหมาะสมตรงกับความต้องการของนายจ้างได้ ห้า ปลอดภัยและเชื่อถือได้แม่บ้านทุกคนนะคะ มีเอกสารที่ยืนยันตัวตนที่ชัดเจนและผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนค่ะหก มีเจ้าหน้าที่ดูแลหลังการขายที่ดีนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดการให้บริการ พร้อมสามารถร้องเรียนปัญหาแม่บ้านให้กับทางเราได้โดยตรงเลยค่ะ เจ็ด ประสบการณ์และความน่าเชื่อถือ บริษัทแม่บ้านดีๆของเรานะคะ เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานมากกว่า เจ็ด ปี และได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าหลายกลุ่ม สามารถดูรีวิวของเราได้ที่ Google Business ได้เลย หรือจะเป็นบนเว็บไซต์ Maid Wonderland ของเราได้เช่นกันค่ะแปด จัดส่งทั่วไทยไม่จำกัดพื้นที่แค่ในกรุงเทพ แต่ยังจัดส่งไปยังต่างจังหวัดอื่นๆได้อีกด้วยค่ะเก้า สามารถเลือกแม่บ้านตามความต้องการของนายจ้างเองได้ ลูกค้าสามารถระบุความต้องการโดยเฉพาะได้ เช่น คุณสมบัติ สัญชาติ หรือแม้แต่ประสบการณ์ด้านอื่นๆได้ค่ะ และข้อสุดท้าย สิบ ราคาที่สมเหตุสมผล ทางเรามีการเสนอราคาที่โปร่งใส และมีแพ็กเกจตามงบประมาณให้ค่ะสำหรับนายจ้างท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาแม่บ้านอยู่นะคะ อย่าลังเลที่จะโทรมาปรึกษากับทางเราและสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้คำปรึกษาบริการฟรีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
คนดูแลก็เต็มใจ แค่เรียกมาใช้บอกเลยว่าฟินแน่นอน แม่บ้านดีๆเซอร์วิสที่คุณไว้ใจ